เดี๋ยววันนี้เราจะอูดโคมนะครับ เป็นโคมแก้ว โคมถุงแก้วเขาเรียกกระดาษแก้ว อืมกระดาษแก้วยายยายยายทวดก็มาดูนะครับยายทวดกับเด็กหญิงปลายฟ้า ก็มารอดูโคมนะครับ เด็กหญิงปลายฟ้าคนสวยอยู่เตรียมอนุบาลครับ แล้วเด็กหญิงยายทวดอภิญญาก็มาดูโคมนะคะ หน่อยยิ้มหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จ้านะครับผม ก็จุดแล้วนะครับ จุดแล้วนะครับ ผมก็กำลังจะขึ้น นะครับโอ้ยมันรูปทรงทำไมมันยาวเหลือเกิน สูงกว่าตาตีอีก มันยาวกว่ามันหักก็ดิ มันยาวเกินตามหลักเอาสี่แผ่นพอดีอันนี้หกหรือเปล่า โอ้ยหกต้องทำทางกว้าง นี่มันยาวไปนะครับ ยาวไป อืม เป็นโคมกระดาษแก้วที่ไอใช้ห่อไอ สังฆทานนะครับผมเราเอามาทำเป็นโคมไฟนะครับ โคมไฟไม่ใช่ยี่เป็งนะครับ เป็นโคมไฟนะครับ กำลังลุกโชติช่วง ลุกโชติช่วง เดี๋ยวคอยดูครับ คอยดูจะขึ้นไหม คอยดูจะขึ้นไหม ตอนนี้ก็นั่งดูไลฟ์สดไปด้วยดูโคมไปด้วยนะครับผม ดูไลฟ์สด ไปด้วยนะครับ ก็ดูโคมไปด้วยเพื่อความอันนี้นะครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ เราก็ได้ดูโคมไปด้วยนะครับ เด็กๆก็ชอบ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วหน้านี้หน้าเทศกาลโคมระวังไฟหลุดใส่เด็กๆนะครับผม ไปแล้วสูงลิบลิ่วสูงลิบลิ่วสูงลิบลิ่ว
โอ้คันแม่น กูยามแลงเนาะยามอาลาเด้อข้อยว่า
ไปเลยครับไปแล้ว ไม่มีลมครับไม่มีลม ขึ้นอย่างสวยงาม ลมไม่มี นะครับ โอ้ไปริบลิ่วเลยครับ ครับ สูงประมาณห้าสิบเมตรแล้วนะครับห้าสิบเมตร
ทางเอาทางเอาเลยเลยนั่น
ขึ้นไปนะครับ ไม่มี ไม่มีลมนะครับ ไม่มีลมขึ้น ขึ้นไปแบบอย่างสวยงามเลยนะครับ สงสัยจะไป ได้ประมาณ เอ่อห้าสิบกิโลได้นะผมว่านะ ความไกลนะ ความไกลอาจจะไปได้ห้าสิบกิโล เพราะมันเบานะ เบาเป็นโคมไอ้ไอ้เนี่ยใช้
โอ้คันแม่นกูยามแลงเด้อว่าหมดยางยาวแหละ
กระดาษ พลาสติกที่เขาห่อสังสังฆภัณฑ์นะครับ ไปไกลเลยครับ ไปไกลเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ โคมไฟ สวยสวย